มาดูนักเลงในลาว ล้อมรถคนไทย ใช้คำพูดข่มขู่ กูนี่นักเลง 7-8 คน คนไทยคนเดียว เก่งมาก สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา 2 ทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง มีความคิดเห็นจังใดจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ สิ่งสำคัญพี่น้องครับ ฝากกดแชร์นำเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้อง มาดูนักเลงใน สปป.ลาว ล้อมรถคนไทย ใช้คำพูดข่มขู่ มีพฤติกรรมตั้งแก๊งตั้งก๊วนนะครับ โอ้โห เก๋ามากนะครับ ล่าสุดนะครับ อย่างที่ผมเคยลงคลิปไปเมื่อ 3 วันก่อน จากนั้นมา FC นี่ก็สนใจ บอกว่าเทพโยหาคลิปที่เห็นกลุ่มนักเลงหน่อยนะครับ ที่ข่มขู่คนไทยนะครับ คนไทยคนนี้ก็ไปเที่ยว สปป.ลาวนะครับ ผมก็ไปหามาให้ เดี๋ยวลองไปดูคลิปนักเลงในลาวกลุ่มนี้นะ ว่าเขาใช้คำพูดแบบไหน เก๋าแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับทุกคน
ເຮັດຜິດຂໍໂທດກັນແລ້ວ ຄົນອື່ນເດ້ບໍ່ມີບັນຫາ ມີແຕ່ມຶງມີບັນຫາຜູ້ດຽວ ນີ້ ແລ້ວມຶງມານຳຫຼັງນີ້ ມຶງຍັງບໍ່ມີບັນຫາ ຄົນອື່ນມີບັນຫາໃຈ ບໍ່ມີບັนหาຈັກຄົນ ມຶງໄປກະແນມໜ້າກູນີ້ ຢ່າໄປແນມໜ້າກູ ຂັບລົດມາແນມໜ້າກູ ໄມ່ ມຶງແນມມາ ແນມຫາພໍ່ ເອີ ມີຕຳຫຼວດ ມີຕຳຫຼວດກໍບໍ່ຢ້ານດອກ ເຮັດຜິດຂໍໂທດກັນແລ້ວ ຄົນອື່ນເດ້ບໍ່ມີບັນຫາ ມີແຕ່ມຶງມີບັນຫາຜູ້ດຽວ ນີ້ ແລ້ວມຶງມານຳຫຼັງນີ້ ມຶງຍັງບໍ່ມີບັນຫາ ຄົນອື່ນມີບັນຫາໃຈ ບໍ່ມີບັນຫາຈັກຄົນ ມຶງໄປກະແນມໜ້າກູນີ້ ຢ່າໄປແນມໜ້າກູ ຂັບລົດມາແນມໜ້າກູ ໄມ່ ມຶງແນມມາ ແນມຫາພໍ່ ເອີ ມີຕຳຫຼວດ ມີຕຳຫຼວດກໍບໍ່ຢ້ານດອກ.
นี่แหละครับพี่น้อง อย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ได้ยอมนะ ขึ้นชื่อว่าคนไทยเนี่ยเขาไม่ได้ยอมนะ เขาต้องบังคับให้ขอโทษ ไม่รู้ผิดอะไรไม่รู้ละนะครับ ที่แน่ๆ น่ะคือกูมากัน 7-8 คนน่ะ แค่ยืนอยู่ เห็นในคลิปนี่ก็ประมาณกี่คนล่ะ ห้าคน แล้วคนถ่ายคลิปล่ะ แล้วคนที่นั่งดูตรงหน้าเฟรมล่ะครับ ผมว่าไม่ต่ำกว่า 7-8 คนนะ คนไทยต้องขอโทษเท่านั้น กูไม่ยอม เห็นพฤติกรรมแบบนี้นะครับ ผมอยากเอาไปใช้กับคนจีนเหลือเกิน คนเวียดนามอย่างเงี้ยนะครับ คือมันพฤติกรรมแบบนี้ผมบอกตรงนะ นึกถึงตอนที่ คนลาวทำงานที่ประเทศไทย เหตุเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเนี่ย สมมุตินะ ถ้ามันเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเนี่ย กูว่าเอาตัวรอดยากมากเลยล่ะนะครับ อยู่ในบ้านตัวเองเนี่ย โอ้ย เก่งก็เก่งเลือกดีนะ เลือกเก่งกับคนไทยนะ ไม่ได้เลือกเก่งกับคนจีนคนเวียดนามนะ ถ้าข้ามมาฝั่งไทยเนี่ยเงียบกริบนะครับ ไม่กล้าแตะ เอาลองสักคนหนึ่งสิ ตัวต่อตัว สมมุติว่าตัวต่อตัวน่ะ ไม่กล้านั่นน่ะ อันนี้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดไง เจ็ดคน แปดคน คนไทยเขาก็ไม่ขอโทษนะครับ ไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกเราไม่ทราบหรอกครับ แต่ที่แน่ๆ คือพฤติกรรมคนลาวไม่เคยเจอแบบนี้ไง สำหรับผม ผมถือว่าแปลกนะ เพราะว่านิสัยคนลาวไม่ได้เป็นแบบนี้ ไม่รู้ว่าใครสอนมา ไม่รู้ว่าระบอบการปกครองในลาวเนี่ย สอนแบบนี้เลยเหรอ นะฮะ สอนให้เก่งแต่กับคนไทย นี่แหละครับพี่น้องครับ ปีท่องเที่ยวใน สปป. ลาว ก็มีแต่คนไทยนี่แหละไปเที่ยวลาว เหตุเกิดขึ้นในประเทศลาว คนไทยก็พยายามที่จะช่วยเหลือลาวมาโดยตลอดนะครับ แต่ก็ยังมีคนลาวกลุ่มหนึ่งที่มองกับคนไทยเนี่ยเป็นศัตรูที่ร้ายกาจ อย่างเช่น เพจกองทัพลาวที่เขาโพสต์ลงนะฮะ มันก็เป็นตัวเชื่อมหนึ่งนะครับ ที่ทำให้คนกลุ่มวัยรุ่นของคนลาวเนี่ย กลุ่มหนึ่งเนี่ยมองประเทศไทยในลักษณะนี้นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ คนไทยเนี่ยคือไม่ใช่ว่าวิถีคนสองฝั่งโขงไม่เคยเตือนนะ ผมก็เคยเตือน แล้วก็พี่น้องคนไทยก็เคยเกิดเหตุขึ้นที่ สปป. ลาวบ่อยนะครับ โดยเฉพาะคนไทยนักท่องเที่ยว ถ้าโดยเฉลี่ยนะ จีนก็เกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นล่าสุดเนี่ย มีอีกแล้วนะครับ คนจีนพาเด็กผู้หญิงลาวอายุ 16 13 15 นะครับ หลอกล่อ ล่อลวงไปถ่ายคลิปลงเว็บนะครับ ตอนนี้ว่อนเน็ตเลยนะฮะ เป็นรูปโป๊รูปเปลือยนะครับ ผู้หญิงลาว อันนี้คือพฤติกรรมคนจีนก็ไปในแบบนี้นะครับ คนเวียดนามก็เป็นอีกแบบหนึ่ง พฤติกรรมเวียดนาม ทั้งสองประเทศทั้งจีนทั้งเวียดนามเนี่ยสร้างวีรกรรมมากกว่าคนไทย แต่ไม่ได้ถูกจับจ้อง ไม่ได้จับตามอง ไม่ได้เป็นกลุ่มเป้าหมายนะ กลุ่มเป้าหมายนี่คือคนไทยที่มักจะเกิดนะฮะ เข้าไปไหนก็ดราม่า เข้าไปในวัด เห็นไหมครับ คุณตั๊กไปรำนะครับ รำถวาย ได้รับอนุญาตจากเจ้าอาวาสก็ยังดราม่านะครับทุกคน คนไทยขยับไปไหนมันก็ผิดหมดแหละครับ เพราะว่าพฤติกรรมคนกลุ่มใหญ่ๆ ใน สปป. ลาว อันนี้คือเฉพาะกลุ่มนะ ไม่ได้ทั้งประเทศนะ คือเขามองคนไทยไม่ดีนะครับ แต่คนไทยก็พยายามที่จะช่วยเขามาโดยตลอด เหตุเกิดขึ้นนี่คือทางภาคเหนือนะครับ ทางภาคเหนือของประเทศไทย ของประเทศลาว โทษทีนะครับ น่าจะเป็นกลุ่มคนลาวม้งนะครับ กลุ่มนี้นะ ผมมองว่าน่าจะเป็นลาวม้ง ท้าตีท้าต่อยนะครับ บอกว่าไม่รุมหรอกนะครับ มาเลย ตัวต่อตัว ลงมา ลงมา เขาก็ไม่อยากลงแหละเนาะ เพราะว่าเจ็ดแปดคน ใครจะไปเชื่อล่ะนะฮะ ถ้าเก่งจริงคือชั่งน้ำหนักครับ ชั่งน้ำหนักต่อยกัน เวทีลุมพินีในประเทศไทยเนี่ย เห็นไหม เวทีไอ้วันเนี่ย เขาก็ต่อยกัน ก็ส่งตัวแทนมา เป็นลูกผู้ชายใช่ไหม ก็ไปฝึกต่อยมวยแล้วก็ส่งมา เห็นไหม เหมือนลูก ไอ้นะ แม่น้ำโขงอะนะครับ เหมือนน้ำโขง เพชรน้ำโขง เห็นไหม เขาเป็นนักมวย เขาก็มาต่อยนะฮะ ไม่ใช่เก่งในบ้านแบบนี้นะครับ พอเขาบอกว่าตำรวจมานั่นนี่นะครับ มาก็ไม่กลัว เพราะว่าอยู่ในบ้านตัวเองไง ตำรวจมาก็ยิ่งชอบนะครับ เพราะว่าตำรวจเจ้าหน้าที่ลาวบางคนคือก็นั่นแหละครับ กองหลอนก็ยิ่งจบเลยนะครับ คนไทยก็ยิ่งโดน <laughs> ของแท้นะครับ เหมือนนักเลงมากนะฮะ นักเลงใบซาวจั่งซี้แหละครับพี่น้อง นักเลงบ้านนอกบ่ส่ำกระจอกในเมือง ในภาษาลาวเพิ่นเอิ้นว่า เก่งคัก เห็นคนไทยนี่ ว้าย ถ่ายคลิปพร้อม ประจานพร้อม กูเก่งนะ กูไม่กลัวคนไทยนะ กูเก่ง ก็ได้ใจกลุ่มคนที่ไม่ชอบไทยไงนะฮะ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ สวัสดีครับ สบายดี